เพื่อนๆค่ะระหว่างที่เดินลงมาดูธรรมชาติเล่นๆนะคะ อันนี้ก็เห็นกระเป๋าแบบนี้ค่ะนี่ <laughs> รู้แล้วใช่ปะกระเป๋าเทนนิสเด็ดไปกว่านั้น เจอเด็กหญิงมะปาง <laughs> มะปางแนะนำตัวหน่อยค่ะ ไม่ยอมพูดแต่เป็นนักกีฬา อายุเท่าไหร่คะ
หก
ฮะ
หก
หก <laughs> พูดไทยได้ปะคะ ได้ซ้อมมานานหรือยังคะ โตขึ้น หนูจะไปแข่งที่ไหน ความฝัน
เอ็มทั่วโลก
ว้าว อย่าลืมพี่แอนนะ <laughs> เอาเป็นว่าขอให้ความฝันน้องสำเร็จ แล้วก็เรามาถาม เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ชื่อคน
ผมมาวินครับ
ค่ะ
ก็ มา ซ้อมกันทุกวันนะครับ เก็บตัวกันที่นี่เป็น ปีเลยครับ ก็หวังว่าจะสร้างเด็กๆให้ ประสบความสำเร็จในเรื่องของเทนนิส เพราะว่าบ้านเรานี้ ถ้าเกิดว่าจริงจังนี่เรามีเด็กที่เก่งๆเยอะครับ เพียงแต่ว่าเรายังขาดเรื่องของการสนับสนุนอย่างจริงจังนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ถ้าเกิดเราได้ ตั้งอกตั้งใจกับพวกเขาสักนิดนึงนะครับ เรามีเด็ก ที่เก่งๆเยอะครับ
เมื่อกี้ทราบจากพี่มาวินว่ามีระดับ เอเชียด้วย
ครับครับเป็น
ค่ะอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้9 ขวบครับ
9 ขวบ
แล้วก็ มีเป้าหมายว่าจะเป็น แชมป์โลกในรุ่น 14 ปี <laughs> ซึ่งไม่ไกลเกินฝันนะครับในรุ่นของเขานั้น ตอนนี้ไม่มีใครที่จะชนะเขาได้เลยครับในเรื่องของรุ่นนี้
พี่มาวินคะถ้าเกิดทาง ทุกคนที่ชมคลิปนี้อยู่อะค่ะสนใจแล้วก็อยากจะส่งบุตรหลานตัวเองเข้าฝึก เพื่อเรียนรู้ในเรื่องของกีฬาเทนนิสเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
คืออันนี้ต้องขอเรียนนิดนึงนะครับว่าเทนนิสเนี่ย เราต้องมีเป้าหมายนะครับว่าเราเรียนเพื่ออะไร ถ้าเกิดว่าเราเรียนเพื่อออกกำลังกาย หรือว่าเพื่อการศึกษาสำหรับเอาไว้เรียนต่อเทนนิสนี่เป็นสะพานให้ได้เยอะนะครับบางคนนี่เรียนในมหาลัยที่ดีนะฮะโดยการ มีโควต้ามีฟรีได้เป็นทีมชาติอะไรแบบนั้นคือเป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกัน การที่เกิดว่าจะมาอยู่กับเรานี่เราจะเป็นในระดับของ professional ก็คือ
ว้าว
สู่ในระดับโลกอย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้น
ระดับโลกอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ครับเท่านั้น
โอ้
ไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นทีมชาติหรือว่าจะเป็น ในระดับมหาลัยเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่า ท่านจะต้องการจะฝึกบุตรหลานเริ่มต้นเนี่ยให้เริ่มที่ตัวของเราก่อน
ค่ะ
ที่ครอบครัวที่พ่อแม่นะฮะอย่าไปมองถึงโค้ช อะไรที่มันเก่งกาจมากมายพ่อแม่ดีที่ส สุดครับเริ่มจากการ ซื้อบอลมาแล้วก็ให้เขาเล่นกับบอลเริ่มต้น
อืม
แล้วดูว่าเขาโอเคไหมเขาชอบหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เขามีแววไหมหรือว่า เรารู้สึกดีกับกีฬาชนิดนี้หรือเปล่าก่อนอันดับแรกนะครับเมื่อรู้สึกดีแล้ว อาจจะมาขอความแนะนำจากผมก็ได้ที่ดุสิตธานีแห่งนี้ผมจะอยู่อีกประมาณ1
ค่ะ
ปีนะครับหลังจากนั้นเราจะไปที่ฝรั่งเศสกัน
ว้าว ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะได้ข่าวว่ามีสปอนเซอร์ใจดีด้วยที่ร่วมสนับสนุนคือ
ครับปตทกับ CP แล้วก็
ค่ะ
มี SCG บ้างแต่ก็ไม่ได้มากมาย
ค่ะ
นะครับแต่ที่เป็นตัวหลักนี่ก็เป็นของ CP นะครับ
ค่ะ
ซึ่งแนะนำสนับสนุนในระหว่างที่เราไปอยู่ต่างประเทศ
ค่ะงั้นก็พวกเราคนไทยนะคะเรามาร่วมกดไลค์นะคะ ให้กำลังใจพี่มาวินแล้วก็น้อง แทนแทนแทน
บ๊ายบา ย
มาเลยมาเลยมาเลยคนเก่งเขาจะไประดับโลกค่ะนี่ไงคะเอาเป็นว่าเราคนไทยจะเชียร์น้องนะคะให้ไปถึงเทนนิสระดับโลกให้ได้โอเคปะปีหน้าไปเลยไหมแข่งปีหน้า โอ้โหปีหน้าไปเลยเอาละบ๊ายบาย เอาบ๊ายบายเลย ค่ะขอบคุณค่ะ